คุณผู้ชมที่สัญจรไปผ่านแถวแถวลานพระบรมรูปทรงม้าอาจจะคุ้นชินกับความสวยงามของวังปารุสกวันนะคะซึ่งก็ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรค่ะซึ่งนอกจากรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ล้ำค่าวิถีชีวิตชาววังและงานราชสำนักในอดีตยังถูกนำมาถ่ายทอดผ่านงานนิทรรศการมีชีวิตจัดแสดงในงานรื่นรมชมวังปารุสกวันติดตามจากคุณอศินีอมรบุรีค่ะ
อาคารแบบอิตาเลียนวิลล่าสองชั้นออกแบบเป็นมุกโปร่งภายนอกเห็นรายละเอียดของหัวเสากรอบหน้าต่างที่ประดับด้วยปูนปั้นลายดอกไม้เซาะร่องและลายฉลุทรงเลขาคณิต ด้านในยังเสริมให้ดูหนักแน่นและเป็นทางการด้วยกรอบไม้และผนังลายลูกฟักไม้ปิดทองสะท้อนถึงศิลปะยุโรปช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ประยุกต์เข้ากับสภาพอากาศเมืองสยามจนกลายเป็นเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมของตำหนักจิตรลดาส่วนหนึ่งของวังปารุสกวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธมกุฎราชกุมาร ผ่านมากว่าร้อยปีวันนี้ตำหนักจิตรลดาไม่เพียงเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมของชาติหากยังฉายเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ยุครัตนโกสินทร์ตอนกลางให้ประชาชนเข้ามาเรียนรู้ในงานรื่นรมชมวังปารุสกวัน
แล้วก็ได้เคยอ่านเรื่องราวเกิดวังปารุสซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะฮะซึ่งท่านเนี่ยเกิดที่นี่ แล้วก็ทราบมาว่าวังเนี่ย ก็สร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะฉะนั้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยหรือเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่สี่แล้วล่ะฮะสถาปัตยกรรมเนี่ยค่อนข้างจะมีอิทธิพลจากยุโรปเข้ามา เราจะเห็นได้เด่นชัดว่าวังปารุสเนี่ยอิทธิพลยุโรปเห็นชัดมากเลยนะฮะมันจะมีความเป็นไทยแทรกอยู่เช่นหน้าต่างหรืออะไรบางอย่างเนี่ยแต่การก่ออิฐถือปูนเอยกระเบื้องอะไรที่เข้ามาอย่างเงี้ยก็จะเป็นเป็นลักษณะตะวันตกทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นวังเนี่ยมันก็จะเล่าเรื่องได้นะฮะ
เมื่องานฤดูหนาววัดเบญจมบพิตรงานบุญออกร้านที่ชาววังตั้งตารอเวียนมาถึงตลอดทั้งคืนก่อนวันงานข้าหลวงและสาวชาววังตำหนักต่างๆจะขมักเขม้นทำงานฝีมือเตรียมถวายเจ้านายเพื่อใช้ในงานบำเพ็ญกุศลทั้งงานเครื่องสดร้อยมาลัยจีบหมากพลูทำกระทงดอกไม้อย่างประณีตงานปักผ้าไหมปักดิ้นรวมทั้งงานเครื่องหอมอบร่ำผ้าและจีบผ้า เกร็ดประวัติศาสตร์เหล่านี้บอกเล่าผ่านนิทรรศการมีชีวิต ที่ให้ผู้เข้าชมชื่นชมชีวิตชาววังและการทำงานของฝ่ายใน โดยใช้เพียงกระจกกั้นแบ่งห้วงยุคสมัย
ทีนี้ในการเชื่อมโยงเอาสิ่งต่างๆที่มีอยู่โดยการที่นำ เรื่องราวจากข้างนอกดึงเข้ามาสู่ที่พิพิธภัณฑ์ให้คนได้เข้ามาเรียนรู้ นะครับในเรื่องราวที่เป็นทางประเพณีวัฒนธรรมอย่างเช่นงานฝีมือรวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับราชสำนักบางอย่างที่เราสามารถจะนำเสนอได้บางครั้งเราอ่านหนังสือแล้วภาพมันไม่ชัดเจนนะครับเราก็ทำให้มีภาพที่ชัดเจนอย่างน้อยใกล้เคียงกับสิ่งที่เป็นจริงที่สุดโดยที่ไม่มีการ ลบหลู่หรือว่ากระทบ ในส่วนที่เรา ทำได้นะครับเราก็ก็ทำให้ให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปเติมเต็มในสิ่งที่เรียนรู้หรืออ่านหนังสือมาได้ชัดเจนขึ้น
ถ้าพูดในถึงในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมองในแง่ของ ในเรื่องของประวัติศาสตร์ของความเป็นมาให้ให้รู้จักรักในในพระมหากษัตริย์รักในในความเป็นมาของชนชาติไทยรู้สึก แล้วก็รู้ว่าในอดีตเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไง โอกาสที่คนรุ่นหลังอย่างพวกเราเนี่ยที่จะเข้ามาในวังปัจจุบันนี้ก็ง่ายอ่ะมันง่ายมากขึ้น แต่ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้จัดกิจกรรมในแบบพวกนี้มากขึ้นนะคะ
งานรื่นรมย์ชมวังปารุสกวันจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้และซึมซับเรื่องราวทางศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลายรวมถึงชีวิตในวังยามค่ำคืนผ่านนิทรรศการที่จัดแสดงโดยใช้พื้นที่วังปารุสกวันเชื่อมร้อยและบอกเล่าเรื่องราวออนศินีอมรโมลีไทย พี บี เอส รายงาน